พี่แพรทำอะไรอยู่อ่ะ
กด Subscribe
อะไรนะ
กด Subscribe
อะไรนะ
กด Subscribe
Subscribe คืออะไรอ่ะ
กด Subscribe เพื่อติดตาม PS ไง
อ๋อ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ลูกค้าขา
ใช่ค่ะ
จบ สวัสดีค่ะ มิ้นท์นะคะจากเต็นท์ PS อ่างศิลานะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำเต็นท์ของ PS อ่างศิลาก่อนนะคะ เต็นท์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ชลบุรีนะคะอำเภอเมืองนะคะ อยู่ที่ 3 แยกอ่างศิลานะคะ ติดอยู่กับโลตัสตลาดนะคะ ถ้าลูกค้าที่เป็นชลบุรีอยู่ชลบุรีอยู่แล้วก็อาจจะรู้จักนะคะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถ search Google Map มาได้นะคะ สามารถ search เพจของเราได้นะคะ พิมพ์เลยนะคะว่า PS อ่างศิลานะคะ จะขึ้นทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมินจะมาแนะนำรถอะไรคันไหนเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะคะ ยังไงเดี๋ยวติดตามเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะมิ้นจะมาแนะนำรถเจ้าคันนี้กันเลยนะคะเจ้าคันนี้นะมีชื่อว่า isuzu นะคะ D-MAX isuzu เครื่อง 1.9 นะคะเป็นตัว Z DVD นะคะเป็นเกียร์ manual นะคะคันนี้นะคะรถปี 2016 นะคะเดี๋ยวไปติดตามดูนะคะว่ารถคันนี้เขาจะมีดีอะไรข้อดีอะไรข้อเสียอะไรนะคะมีจุดดีจุดด้อยแล้วมีอะไรที่น่าใช้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเขากันบ้างนะคะเดี๋ยวมิ้นเริ่มที่ช่วงด้านหลอดไฟเลยนะ เนี่ยมิ้นคือว่ามิ้นเปิดหลอดไฟทุกดวงเลยนะคะลูกค้าจะได้เห็นความสวยของเขาความหล่อของเขาเนาะเขาก็ไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะไฟหน้าเป็นแบบนี้แต่ว่าตรงนี้จะเป็นแบบว่ารมดำเนาะแล้วก็มาพร้อมไฟ daytime นะคะคือไฟ daytime เนี่ยเป็นไฟวิ่งกลางวันเนาะมันก็จะเปิดตลอดเวลาเลยนะคะพี่ขาคือว่ามันให้ความโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยงามมาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยค่ะเวลาฝนตกมีหมอกนะคะมันเหมาะมากใครว่าไม่จำเป็นมินว่าโคตรจำเป็นเลยนะ มาส่วนกระจังหน้า กระจังหน้านะคะก็ยังคงดีไซน์สวยงามโฉบเฉี่ยวแล้วก็หล่อมากนะคะเป็นแบบว่าโครเมียมแบบนี้นะมาพร้อมโลโก้สีแดงนะคะ isuzu นะคะหล่อมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะจะบอกว่าเห็นแล้วต้องร้องโอ้โหโคตรใหม่สะอาดเลี่ยมนะคะแล้วก็น็อตเดิมไม่ขยับเลยนะลูกค้าไปดูกันเลย คันนี้นะคะให้แรงม้านะคะ150แรงม้านะคะถึงจะเป็นเครื่อง 1.9 ก็ตามนะคะแต่เขาก็ยังคงแรงม้าเท่าเครื่อง 2,500 เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่า มันจะวิ่งไม่แรงเท่าเครื่อง 2,500 ยังคงแรงเหมือนเดิมและที่สำคัญเพิ่มเติมคือประหยัดค่าใช้จ่ายค่า maintenance เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ มาดูด้านหลังของเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะก็มือจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะขนาดใหญ่นะคะมาพร้อมกล้องมองหลังแบบนี้นะคะลูกค้าเผื่อมีสิ่งของเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เนาะลูกค้าก็จะมองเห็นได้จากกล้องในรถเลยนะคะถัดมานะคะที่ด้านไฟท้าย ไฟท้ายของเขานะคะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะให้ความสว่างแน่นอนนะคะแล้วก็รูปสายดีไซน์โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะน่าใช้เป็นอย่างมากสำหรับคันนี้ ค่ะภายในของเจ้า Z DVD คันนี้นะคะไมล์นะคะของเขานะคะจะอยู่ที่ 67,925 นะคะโดยประมาณนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านภายในของเขากันบ้างเริ่มที่ด้านบน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่องเก็บของด้านบนแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นไฟฉุกเฉินเนาะแล้วก็มีหน้าจอมาให้นะคะแล้วก็ของเขาสามารถรองรับ FM UM สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้นะคะดูหนังฟังเพลงได้นะคะเดี๋ยวมิ้นจะสตาร์ทรถให้ดูนะว่าหน้าจอของเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็เขามี เนี่ยเขาก็จะมีกล้องถอย แล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะคะเดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูข้างหลังที่หลังเนาะ ถัดมาที่ด้านเกียร์บ้างนะคะเกียร์ของเขานะคะก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะเป็นเกียร์6 speed นะคะก็ใช้งานปกตินะคะแต่ว่าเกียร์ถอยของเขานะคะจะผลักไปด้านซ้ายริมสุดด้านบนนะคะบางรุ่นหรือรุ่นก่อนๆของเขานะคะจะเป็น R ใช่ไหมจะถอยมาด้านขวาผลักสุดลงเนาะแต่นี้เขาจะตบขวาไอ้ตบซ้ายขึ้นนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะก็นั่งสบายเนาะหลังคาหัวก็ไม่ชนนะคะหรือว่ามินเตี้ย <laughs> แต่ไม่ชนพี่ผู้ชายที่ตัวใหญ่สูงเนี่ยนั่งได้สบายเพราะว่ากว้างแล้วก็สูงนะคะเหมาะกับการใช้งานที่เหมาะกับครอบครัว ไปได้หลายคนอยู่นะสำหรับ4ประตูคันนี้นะคะแล้วก็คอนโซลกลางของเขานะคะ ก็มีช่องวางแก้วมาให้ด้วยนะ เขาก็มี option เล็กๆน้อยๆให้แบบนี้นะคะน่ารักน่ารักเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะกะรีวิว isuzu D-Max นะคะ 1.9 นะคะตัว Z DVD นะคะเป็นรถที่ให้ความโฉบเฉี่ยวประหยัดน้ำมันแล้วก็เป็นรถครอบครัวเนาะเป็นรถซิ่งด้วยสายซิ่งสายครอบครัวทั้งหลายนะคะลูกค้าทุกเพศทุกวัยใช้ได้หมดนะคะคันนี้ของมิ้นนะคะเปิดมาที่ 619,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าปี 2016 นะคะแต่นะคะลูกค้าที่ดูมาจาก YouTube ลูกค้าที่ดูมิ้นวันนี้นะคะลูกค้าจะได้รับส่วนลดพิเศษเลยนะพิเศษจริงๆย้ำว่าพิเศษนะคะเพราะลูกค้าจะได้ส่วนลดถึง 20,000 บาทเลยว้าว 20,000 นี้นะคะลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อเงินผ่อนนะคะลูกค้าจะ save ค่างวดถึงเดือนละ400 บาท ยังไม่พอนะคะลูกค้าใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นลูกค้าไม่ต้องดาวลูกค้าไม่ต้องดาวเลยนะคะลูกค้าฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันฟรีทุกอย่างยังไม่พอค่ะยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก1ปีเต็มเลยนะคะลูกค้าแล้วก็ดูแลบริการฉุกเฉินให้อีก24 ชั่วโมงนะคะถึง1ปีเต็มเลยนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นออกรถกับ PS อ่างศิลาคุ้มสุดๆคุ้มสุดๆยังไงเรียนเชิญพี่ๆทุกคนนะคะมาออกรถกับ PS อ่างศิลาเรากันนะคะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะมินจะมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ